น้องมะลิลูกสาวปอโบโตเป็นสาวแล้วสวยเก่งครบเครื่องค่ะ ยังคงอยู่ในใจของใครหลายคนค่ะสำหรับพระเอกผู้ล่วงลับอย่างปอทฤษฎี ซึ่งถึงแม้ว่าปอนั้นจะจากโลกไปแล้ว แต่ยังคงมีตัวแทนของปอนั่นก็คือลูกสาวคนสวย อย่างน้องมะลิพาขวัญค่ะ โดยที่ผ่านมานั้นคุณแม่โบแวนด้าก็ได้ดูแลลูกสาวเป็นอย่างดี ซึ่งในตอนนี้น้องมะลิก็โตเป็นสาวแล้วค่ะ อายุประมาณเก้าขวบกว่าๆอีกทั้งยังไปมากด้วยความสามารถอีกด้วย น้องมะลินั้นทั้งร้องเพลงทั้งเต้นไหนจะแสดงละครอีก ซึ่งการแสดงละครนั้นถือเป็นอีกหนึ่งความฝันของน้องมะลิ แถมยังมีพ่อปอเป็นไอดอลอีกด้วยค่ะ แต่ที่เห็นสาวน้อยจะชอบมากเป็นพิเศษนั้นก็คือการเต้นค่ะ อย่างล่าสุดนั้นสาวโบได้ออกมาเผยเซตของลูกสาวที่ไปออกงาน โดยเป็นงานที่น้องมะลินั้นจะต้องเต้นโชว์บนเวที แต่งตัวเป๊ะมาก ทรงผมหน้าตาคือสวยมากค่ะ นอกจากนี้ยังได้เห็นความสวยความน่ารักของสาวน้อยอีกด้วย เรียกได้ว่ายิ่งโตก็ยิ่งใช้แววความสวยออร่ามากขึ้นเรื่อยๆล่ะค่ะ